โอเคนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิป เออเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งแต่อายุหนึ่งถึงสิบแปด ปีถึงร้อยปีอะไรก็ว่าไปนะทุกคนในเซิร์ฟ Armory ครับเว้ยทุกคนวันเนี้ยผมจะมาแปลงร่างเป็นตัวอืมสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูในคลิปเอาเองแล้วกันเออผมผมลืมชื่อว่ะทุกคนก็วันนี้จะเป็นไงก็เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยดีกว่า
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ อย่าใจมันหา
เฟรนคราฟ Official
ย ก็เลยจะ
โอเคครับก็เกิดมาวันแรกแล้วต้องไปทำอะไรก่อนดีว่าโกคิมแล้วเกิดมาในโลกอะไรเนี่ยคิมโลกอมอรี่ครับปะ
อื มใช่ใช่ประเทศอเมริกาครับ
โอ้ ประเทศอเมริกาบอกว่าโอ้โหทำไมมันดูสวยงามจังวะรีสพง resource pack แล้วก็แบบพวกอะไรอ่ะพวก map อะไรเงี้ยมันดูสวยอย่างวะเพื่อน
ใช
โอ้โห
่โคตร
เออแล้วมีอะไรแต่มีไกด์ด้วยเนี่ยโอ้โหกฎของเซิร์ฟเวอร์ใครที่แบบยังไม่รู้ค่อยรู้เรื่องก็มาในนี้ได้เลยใช่ไหมเพื่อนโอ้โหดูดิหืม
เจ๋ง ใช่แล้ว แล้วมีคนเอาหมูมาชนกูด้วย
ใช่เออมันคือใครวะเฮ้ยมือใครเนี่ยมือคือใครวะมันคือโจรใต้เหรอวะโหเดี๋ยวนะระบบก็จะมีพวก rank อะไรอย่างงี้มั้ยอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคิมถ้าเกิดเปรียบเป็นเหมือนประเทศเราก็คืออะไร
ฮะ
ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยก็คือแบบพวกแบบคนมีงานมีการทำอะไรอย่างงี้นะอืม
ประเทศเรา ใช่
skill ก็โอ้มีแบบนี้ด้วยแบบอัปเกรดเรื่อยๆถ้าเกิดมีเสียงฝนเลยก็ขออภัยด้วยนะครับหืมต่อไปก็มีพวกผึ้งโอ้โหดิ quest นี้โคตรน่าทำอ่ะดูดิโอ้โหบีคลอยน่าจะต้องเติมบ้างไม่รู้ว่าทุกคนแล้วก็มีปาร์ตี้แบบกำลังมานะทุกคนหืมโหเพื่อนแล้วตรงนี้เราเดินมาเรามีอะไรเนี่ย creator
ว้าว
สร้างสรรค์คอนเทนต์และสร้าง live stream เหมือนแบบพวกอะไรว่าแบบพวกสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยอืมโอ้โห
อ๋อเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งน่าเล่นว่ะ
เจ๋งเหรอแล้วมึงอยู่ไหนอ่ะกูลองเข้าไปในบ้านนี้ดิโหแบบบ้านนี้มันจะมีอะไรบ้างวะทุกคนอืมมึง
กูอยู่สปาว
ที พี มาหากูเพื่อนอืม
นั่นเลยเพี่อน
ดูเหมือนว่า resource pack แม่งโคตรสวยอะเอาจริงปะ resource pack กูกูเออกูชอบมากอะ resource pack มันสวยเวอร์จริงทุกคนแบบไม่ได้อวยเลยนะแบบมันสวยเวอร์จริงทุกคนอืมอันนี้คืออะไรอะ
อู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิเกินปุยมุย เฮ้ย เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยไปไปได้ไหม
เฮ้ยเจ๋ง
หนีหนีไอ้แกงำเหงือกไปก่อนดีกว่าทุกคนโอ้โหดูเหมือนว่าผมเริ่มจะหิวแล้วป่ะทุกคนอือเออเดี๋ยวมาดูโซนนี้นี่มันมีอะไรบ้างนะไม่น่ามีอะไรป่ะตรงเนี้ยโอ้โหแบบใหญ่มากนะทุกคนอือเฮ้ยเพื่อนมีสนามประลองด้วยว่ะแต่เราแบบของยังไม่มีใช่ไหมเราไม่น่าประลองได้ดูดิกูชอบหุ่นมากเลยดูดิมันหันตามมาได้ด้วยดูดิแล้วแบบเป็นแบบโอ้โหเดี๋ยวกูว่าเราต้องไปหาอาหารหาข้าวกินแล้วว่ะกูว่าอยู่อย่างเงี้ยไม่น่าจะรอดถึงอายุหนึ่งร้อยปีว่ะเพื่อนอืม
เย็ด โคตรเจ๋ง ใช่เพื่อน
โอ้ยบางทีอ๋อทีพีมาหากูโอ้โหนี่ทุกคน skin ผมก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ทุกคนอาจจะเห็นชื่อคลิปแล้วแหละว่าแปลร่างเป็นตัวอะไรเดี๋ยวนะฝนอาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าเออบ้านใครฝนไม่ตกก็บ้าแล้วนี่ก็จะมีอาชีพใช่ไหมนี่เลยอาชีพตามนี้เลยทุกคนเลือกเป็น wood woodcutter เลยกันทุกคน woodcutter เดี๋ยวนะแล้วก็จะมีพวกอะไรกับเพื่อนพวกคลังเก็บ item แล้วก็ตลาดผู้เล่นอยู่ที่ตลาดผู้เล่นมันซื้อขายกันบ้างวะแต่กูอยากกินข้าวกูซื้อกูซื้อมันมันฝรั่งไอ้นี่มาแล้วกันนะกดซื้อไปแล้ว
เล่นด้วย
อ้าวกดซื้อมาแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะกดซื้อมาแล้วแล้วมันมันอยู่ตรงไหนของกูอ่ะคลัง item นี่ไงทุกคนแล้วก็กดรับนี่ไงผมแกล้งทำเป็นไม่รู้ไปกันเนี่ยอืม
ยอด
โอ้โหแม่ง เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่ไหนวะวันนี้เรามี quest ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็คือเราจะทำการแบบว่าเอ่อสร้างร้านค้าแจกคนดูเว้ยทุกคนแบบผมจะสร้างบ้านไว้อะให้คนดูไปเดินหากันเองในเซิร์ฟนี้นะทุกคนผมจะไม่ทำการวาง
ชนหมูกับใครไม่รู้ใช่แล้ว
protect นะก็คือแบบว่าใครได้ก็คือไปวาง protect ก็คือได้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 บ้านไปเลยอะเออแบบมีของมีอะไรแจกไว้เพียบนะทุกคนโอเคเดินมาตรงนี้มันมีอะไรวะนี่มันคือหมู่บ้านของอะไรวะเนี่ยไอคิมดูดิ
อืมอ่ะฮะ
มันคือหมู่บ้านอะไรเนี่ยมีห้องแต่งตัวด้วยว่ะเพื่อนโอ้น่าจะเป็นโซนตู้เสื้อผ้าไหมอะโอ้โหเราลองเชิญเข้าไปด้านในที่มีโอ้โหดูดิมันแต่งตัวได้ด้วยเกินปุยมุ้ยอะเดี๋ยวเราลองลองใส่นี้แล้วก็แบบสีสีอะไรดีวะสีเหลืองอะไรกันทุกคนเอ่อเราจะได้มาไงวะอืมเหมือนแบบเหมือนเป็นแต่งเสื้อผ้าไว้บ้านทุกคนแล้วก็แบบดูดิมันก็มีเยอะอะแล้วก็แบบมีอันนี้ด้วยมี
เย็ด
prop มีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนเฮ้ยดูเหมือนว่าไอ้นี่มันไอ้นี่ด้วยว่ะมีแบบปลาฉลามอะโอ้โหเฮ้ยบอกมันมันเอ้ยดูดิมันเหมือนแบบ preview ให้เราดูว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนดูดิตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะ เอ่อโชว์ที่สามารถใช้งานได้นิดนึงผมผมมีอะไรใช้งานได้บ้างวะไม่มีเลยว่ะโหดูเหมือนว่าต้องแบบต้องทำต้องซื้อไหมทุกคนใช่ไหมคิม
ก็แล้วต้องซื้ออ่ะ
ดูเหมือนไม่น่าต้องซื้อแหละทุกคนจะเป็นเป็นอ่า enchant ร้าน enchant เหรอวะโหกูจะโตได้ตอนไหนวะเนี่ยเพื่อน ว่าเมื่อไหร่กูจะโตวะ
เออเดี๋ยวก็โตเพื่อน
โอ้อายุหนึ่งปีก็จะมาเดินอะไรอย่างนี้เนี่ยแบบว่าแต่แบบก็เดินเพลินดีนะทุกคนต่อไปหมวดเฟอร์นิเจอร์กูชอบมากเลยเว้ยทุกคนจะเจอไอ้แก่นี่แบบเป็นเป็นเอาไว้ย้อมย้อมสีแล้วก็แบบเดินเข้ามาตรงนี้แบบปุ๊บดูดิมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลยอะดูดิเฟี้ยวจัดอะแล้วก็แบบคลิกนะทุกคนก็เป็นเปิดเปิดอะไรเปิดเปิดแบบเฟอร์นิเจอร์ให้เราดูนะทุกคนดูดิถือว่าเฟี้ยวมากเลยว่ะร้านค้าเราต้องใช้อะไรบ้างวะคิม
อืมใช้เงินไง
ร้านค้า ใช้เงินแต่มันต้องใช้เพชรซื้อว่ะทุกคนผมไม่มีเพชรไงประเด็นอะอือหือ
อ๋อบางอย่างมันต้องใช้ของในเกมซื้อ
ใช่ใช่อืมดูดิ
แม่งของของต้องเป็นล้านไอ้เหี้ย
ต้องใช้เพชรซื้อ แบบของเยอะเวอร์ทุกคนใครที่มาเซิร์ฟนี้ก็แบบว่าโอ้โหเยอะจัดอะแบบเล่นไปเถอะสร้างได้แบบสร้างได้สมจริงเลยแบบเหมือนเหมือนประเทศแบบเหมือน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 เขาเรียกว่าอะไรเหมือนโลกจริงของเราเลยเนาะเชี่ยแม่งเกินไปว่ะต่อไป shop
โคตรสมจริง
เออนี่ตรงนี้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นระบบที่ผมชอบมากเลยนะทุกคนก็คือระบบแบบฤดูกาลอ่ะมันจะมีฤดูใบไม้ร่วงอะไรใช่ไหมทุกคนมันก็เป็นโลโก้เนี้ยทุกคนดูดิดูดิแล้วก็จะแบบเราต้องปลูกต้นไม้ตามฤดูกาลที่มันแบบอันเนี้ยอืมถึงจะปลูกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมลองซื้ออะไรไปปลูกนะอ่าซื้ออะไรนะเอ่อแยมแยมไปสักสองต้น chili อ่าบลูเบอร์รี่แล้วก็ถั่วเหรอแล้วก็อะไรอีกดีอ่ะทุกคนมีอะไรปลูกได้บ้างเนี่ยอื
ซื้อมาเยอะๆซื้อมาเยอะ
เออแล้วก็แบบโอ้โหดูดิตังกูเหลือเจ็ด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 หมื่นโอ้โหแอดมินก็แบบว่าดูแลดีนะผมว่าแอดมินดูแลดีอืมก็
ๆดีดี
เดี๋ยวเราไปดูพวกอันนี้เลยไหมพวกเขาเรียกว่าอะไรวะพวก warp ไหมนี่ไป warp โลกอ่าเออไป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 โลกไปโลกสร้างบ้านกันได้ปะโลกสร้างบ้านสี่แล้วกันทุกคนเนี่ยใครใครจะมาเอาบ้านฟรีมาดูนะผมไปโลกสร้างบ้านสี่นี่ไม่ทุกคนผมไปโลกสร้างบ้านสี่ใช่ไหมแล้วก็แบบจะสุ่มมาโอ้โหเกิดในทะเลทรายเลยวะเพื่อนเอางี้มึง
ไปจัดไป
ที พี มาเลยดีกว่า
ได้เลยกูก็เข้าลงเข้าบ้านอยู่
เดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวกูสร้างอยู่ตรงนี้เนี่ยแบบไม่ไกลมากอ่ะเออแบบชิวๆอ่ะโอ้โหเออทับ season ดูได้เหรอนี่ใบไม้ร่วงทุกคนเนี่ย ที พี มานี่ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนเอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยขออภัยนะครับหยาบนะ
ได้เลย
สร้างในเลวีนี้แล้วกันทุกคนมึงมีบล็อกมีอะไรบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอวะ
มันต้องหาเองหมดเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ทุกคนโอ้ยอ๋อแล้วกูเอเฮเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวกูไปหาแบบหาอุปกรณ์มาสร้างบ้านก่อนนะกูไปซื้อของมาสร้างบ้านก่อนโอเคไหม
ได้เลยเพื่อน
โอเคมึงรอก่อนแป๊บนึงเพื่อนเชึบกลับมา spawn แบบมันสะดวกมากเลยนะเซิร์ฟเนี้ยแบบว่ามันระบบมันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเออ มันดีอ่ะเออคือมันมันเซิร์ฟดีอยู่แล้วทุกคนแล้วครับเอ้ยนี่เออตรงตรงนี้ทุกคนตรงเนี้ยตัวตลกมันทำอะไรได้ไม่รู้ทุกคนมันเป็นอีเวนต์อะแต่ยังไม่มีอะไรนะทุกคนมันจะมีเสียงตัวตลกเนี่ยเออก็มามากดเล่นกันได้นะทุกคนผมทำการซื้อ shop เอ่อแล้วก็อืมอะไรดีอ่ะเอาไม้โอ๊กนี่ไปแล้วกันทุกคนซื้อหกสิบสี่อันมาเลยแล้วก็อีกอันนึงเชบกดกลับกดกลับไปแล้วก็ซื้ออะไรดีวะเพื่อนนี่ต้องต้องซื้อถังถังนี้ด้วยเขาเรียกว่าถังถังปลูกอันเนี้ยปลูกพืชอ่ะอืม
อย่าลืมซื้อกับข้าวให้กูด้วย
มันเอาไว้ปลูกพืชไว้กับข้าวอ่ะกับข้าวกลัวมาแล้วต่อไปก็
ไอ้ยกูจะประสาทประสาท
อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกันชึบแล้วก็เอ่ออะไรดีอ่ะเอ่อนี่ชึบปราสาทมึงเจอปราสาทในนี้เหรอวะ
เออประสาททราย
เชี่ยเอาเรื่องมาเพื่อนโอ้นี่มันสินค้าหมดมีสินค้าหมดด้วยว่ะ
โอ้มีคนลงไปแล้วแย่จัง
เฮ้ย เวอร์จริงมีสินค้าหมดอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวนะซื้ออันนี้มาดิเอ่อซื้ออะไรอีกดีอ่ะเอ่อใครได้ไปคือแบบได้ของฟรีแหละแบบได้บ้านฟรีได้อะไรฟรีเลยนะทุกคน ที พี เอ Go คิมคุงใช่ไหมแล้วเราระบบ ที พี ก็คือแบบ ที พี เอ ได้เลยแล้วก็กดสามารถกดติ๊กรับได้เลยอ่ะไม่ต้องพิมพ์เลยให้ยุ่งยากอ่ะที่แบบบางคนมันขี้เกียจพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้ ดูเหมือนว่ากูจะอายุกี่ปีแล้วเนี่ยเออยี่สิบแปดปีไหมโอ้โหโตโคตรไวโตโคตรไวอ่ะแบบยี่สิบแปดปีแล้วหรอโตแล้วหรออะไรเงี้ยใช่ไหมเพื่อนอือหือ
ก็แล้ว
นะขอขึ้นนี้ก่อนละกันมาเราขึ้นไปหาของกันก่อนดีกว่าว่ะเพื่อนนี่อืมบ้านเราก็แบบชิวๆไหมแบบร้านค้าชิวๆอ่ะเออเออตรงตรงไหนดีวะเพื่อนอืมตรงตรงนี้แล้วกันมามามาตรงนี้เลยเพื่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้รู้สึกว่ามันต้องมีไม้ปะเฮ้ยมันมันต้องมีน้ำอ่ะมันต้องมีน้ำปะเอาสร้างใกล้ๆน้ำแล้วกันอืมนี่นี่ไว้ทุกคนเชิญเปิดพิกัดดูแป๊บหนึ่งแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูท้ายคลิปดีกว่าเออดูดูให้คลิปให้จบเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดพิกัดให้ดูใต้เอ้ยจะท้ายคลิปนะอืม
จริง เออว่ะ
ชึบชึบอ่าแล้วก็ขุดเป็นร้านเล็กๆดีกว่าเนอะเพื่อนแต่แบบของของข้างในแบบเต็มอ่ะเออ
ใช่แล้วเพื่อน เต็มเออ
อืมเชบเชบต้นไม้นี่ถือแบบเอาไปทำแล้วไปปลูกแล้วก็ไปขายได้ประมาณนี้ป่ะเพื่อน ต้องแบบทุกคนต้องสำรวจดูแบบว่ามันมันเยอะมากอะเซิร์ฟเนี้ยใช่ผมอาจจะแบบบอกไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมจะให้รายละเอียดข้างถ้าแบบข้างล่างคลิปให้หมดเลยนะเอออาจจะพูดแบบพูดแบบติดๆขัดๆไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า แบบ ลิ้นมันพันอะพูดไวแล้วลิ้นมันพันอะเป็นอะไรไม่รู้อะแต่แบบพยายามพูดช้าแต่มันก็ต้องพูดไวเพราะว่าแบบกลัวพูดผิดอะเออตั้งใจพูดเกินมันจะแบบอย่างนี้แหละแต่โกคิมมันเอ๋อไหมทุกคนทุกคนลองโหวตมานี่โกคิมมันเอ๋อไหมทุกคนแบบมันมันอึนอะมันไม่ช่วยผมทำอะไรสักอย่างเลยทุกคนดูดิ
เอากูไม่มีของไหม
มันไม่เชื่อผมทำอะไรสักอย่างเลยทุกคนดูดิมันมันแบบมันเกินไปไหมอืมไม่เกินไปว่ะทุกคนนี่ที่ผมทำการสร้างเอออันนี้เลยการกระถางนะทุกคนนี่ดูดิต้องซื้อกระถางมาก่อนถึงจะปลูกปลูกพืชพวกฤดูกาลได้นะทุกคนดูดิแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะแบบเซิร์ฟอื่นไม่มีนะอย่างเงี้ยเออแบบมีอาร์เมอรี่ครับที่เดียวนะครับผมหืมอ่าปลูกอะไรกันเดี๋ยวเพื่อนอยากกินแล้วอย่างงี้ดีกว่าบลูเบอร์รี่
โอ้มีอะไรมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
กูปลูกบลูเบอร์รี่ไปแล้วไม่ต้องถามแล้วเพื่อนปลูกบลูเบอร์รี่ปลูกถั่วปลูกพริกไปแล้ว ใช่ไหมแบบมึงถามกูเพื่ออะไรนี่มึงจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มึงเนี่ยมันก็เกินไปแบบเกินไปนะบางทีมันก็เกินไปว่ะเพื่อน
กำลังกลมกล่อม
กำลังกลมกล่อมอะไรนั่นโอ้โหเดี๋ยวกูขอ set home มาก่อนละกันเนาะแบบจะได้จำทางกลับได้แบบแต่ผมไม่วาง protect นะเออแบบปล่อยให้ทุกคนได้ไปเลยอ่ะใครจะมาเอาก็แบบ chill อ่ะเออก็เอาไปเลยแบบรวยอยู่แล้วอ่ะอืมชึบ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 หืมดูทรงแล้วน่าจะน่าจะเพลินอยู่นะเซิร์ฟเนี้ยผมน่าจะแบบเล่นทั้งคืนอ่ะเออเอ๊บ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 
เล่นทั้งคืนเล่นทั้งวัน
อืมแต่ก็แบบอาจจะต้องมีออกออกไปฟาร์ม เอส เอ็ม พี สักหน่อยไหมเพื่อนเพราะว่าเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย
อะไรกำลังเข้มข้นเลยวันวันวันอะไรนะวันวันอะไรอะเข้มข้นอ่ะวันอะไรอ่ะ
วันวาเลนไทน์
เอ้ยอดีดีวันวันอะไรเขาเขาบอกในเรื่องกันมาแบบเต็มเต็มมาเสาร์อาทิตย์อ่ะ
วันอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะไม่บอกได้ไหมอ่ะรอดูเอง
ไปดูเองอะติดตามทุกคนทุกคนทุกช่องด้วย
อืม ใช่แต่ไม่ต้องติดตามโกคิม <laughs> อยากเล่นเพื่อนอยากเล่นนี่ทำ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 กล้องให้เขาด้วยทำทำกล้องให้คนดูได้นี่นี่
แล้วแต่แล้วแต่ ดีเพื่อน
เนี่ยเผื่อใครอยากได้ทุกคนมาแบบแบบแบบมึงไม่ต้องทำอะไรแบบมาถึงมันมีให้เลยแบบเฟี้ยวจัดอ่ะโอ้โห นี่เลยเอ๊บเอ๊บเอ๊บขุดไปขุดไป แล้วก็ทำหลังคาไปทุกคนแบบหลังคาชิวๆอ่ะทุกคนดูดิอือเฮ้บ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  หลังคาบ้านก็ไม่เท่ากันทุกคนก็แบบมันมันมีของให้อยู่แล้วอ่ะดูดิมันสร้างความน่ารำคาญดูทุกคนโคตรสร้างความน่ารำคาญอ่ะดูดิผมก็ตีมันได้นะทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้วาง protect อ่ะก็สามารถตีมันได้ทุกคนดูดิแต่มันจะตายก่อนนะเอออันนี้ก็ต้องนั่นจะต้องรอแบบต้นไม้มันโตแบบแบบสุดๆอ่ะเออเดี๋ยวผมแบบรอระหว่างระหว่างรอต้นไม้มันโตเดี๋ยวผมจะเก็บของมาแล้วก็แบบไปโซนอื่นกันนะครับผมแบบโซน
โอ้ย
dungeon อะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวลองไปโซน dungeon กันดีกว่าเนาะโอเค let's go อยู่ spawn เลยเพื่อนมึงรอกู spawn เลยโอ้โหเอ้ยดูอะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะ ดี เจ เอสอาร์
อุ้ย
ดอท คอม เหรอ เย็ดเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะระบบเซิร์ฟนี้แม่งดีเวอร์ว่ะเนาะ โหเนี่ยมึงพิมพ์ warp ไปเพื่อน พิมพ์ warp ไปโลกโลกโลกเออดันโลก dungeon แล้วกัน dungeon jungle อ่ะเฮ้ยกูอยากอยากฆ่าอยากฆ่ากอริลลาอยากฆ่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย นี่ไง กูกูอยากอยากฆ่าไอ้นี่ว่ะไอ้กอริมึง
ทักเกิลแล้วไปอะไรอ่ะ
ที พี มาก็ได้จบ
นี่ล่ะ
แม่งเอ้ยมันทำอะไรไม่เป็นเลยโอ้ยเสือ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 กัดกูไหมอ่ะมึงก็มาดิเสือมึงก็มาวะมึงก็มาวะ มึงก็มาวะอือหือเฮึบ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 
รับยาง
กูรับตั้งนานแล้วมึงอะเขย่าหรือเปล่าดูดิดูดิโอ้ยกูโดนเสือกัดกูโดนเสือกัดเฮ้ยกูโดนเสือกัดเพื่อน อะไรวะไม่สามารถ ที พี ได้อ๋อมึงมึงทับ warp มาแล้วก็แบบโอ้จัง jungle อ๋อโอ้ชิบหายแล้วเพื่อนไอคิมไอคิม ทุกคนเน็ตเน็ตผมชิบหายแล้วทุกคนโอ้โหถ้าหลุดยังไงผมเดี๋ยวผมคัดไปอีกทีแล้วกันนะทุกคนดูดิโหแล้วแบบ เสือเสือแม่งยืนข้างเลยอะเสือแม่งยืนข้างจัดอะดูดิโหโหหลุด โอเคครับทุกคนเนื่องจากแบบว่าอะไรวะแบบตัวเกมผมเป็นอะไรไม่รู้เว้ยทุกคนแล้วแบบมันแก้ไม่หายสักทีผมก็เลยให้คลิปมันแชร์จอให้ดูแล้วกันเออวิธีใหม่กันไอคลิปเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะเพื่อนมึงกดทับ warp ไปเพื่อนพิมพ์ทับ warp มา
ได้เลยเพื่อน
ทับ warp ฟึบไปดัน dungeon dungeon ใช่แล้วก็แบบไป jungle ก็ได้ไป jungle แล้วก็ไปตรงข้างบนอะช่องว่างๆอะ
เนี่ย
เออ teleport สวยเพื่อนโอเคครับก็จะแปลกๆอ่ะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าแบบเออมัน หน้าจอผมมัน
อู้
bug อะเออเอา มึงโดนมึงจะจบโลเหรอเพื่อน
เสือเลียกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนจบโลไอ้เหี้ยโดนจบโล แต่หลักๆก็มีประมาณนี้นะทุกคนมึงลองไปโซนเอาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงไปมึงไปโซนอื่นดิมึงไปไปแบบ dungeon อื่นอะ dungeon อื่นปุ๊บแล้วก็ไป dungeon อ่ะสุดท้ายเลย ล้มเหลวเออเงินไม่พออ๋อทุกคนมันต้องมีเงินประมาณนี้ประมาณนี้นะทุกคนแบบว่าแบบต้องมีเงินอ่ะเออทุกคนก็เอออย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับผมมึงเซ็ตซับ set home ไหมปะ
ไม่
<laughs> ก็ประมาณนั้นทุกคนก็สามารถเข้าไปได้นะครับผมก็พิกัดก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในคอมเมนต์กันก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นไงก็ ถือว่าอายุครบร้อยปีแล้วกันเออก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผมก็ต้นไม้ก็แบบว่าจะโตตอนไหนก็เดี๋ยวผมก็ไปเก็บเกี่ยวให้แล้วกันนะก็ประมาณนี้ทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบอัดให้ดูแบบเป็นจอผมไม่ได้เออก็แบบว่าเออก็ขอโทษนะครับโอเคครับก็ไม่ไหวแล้วครับผม
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมย